Benz W สองสองศูนย์ คันนี้เป็นโฉมตาเหี่ยวนะครับ เป็นตัว facelift แล้วปี สองพันสี่ เป็นตัว เอส ห้าร้อย ตัวยาวแท้นะครับ คาสลูปคันนี้ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับ ต้องบอกว่าไมล์เนี่ยวิ่งน้อยนะครับ ไมล์แท้เลย บอดี้บางเดิม คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยคลาสสิก น่าเก็บมากครับ ภายในคันนี้เป็นสีดำนะครับ เดิมๆโรงงานเลยต้องบอกว่าภายในดำหายากมากๆในรุ่นนี้นะครับ หนังเป็น Nappa นะครับ คันนี้เบาะหน้าหลังแผงประตูนะครับ หนังเดิมทั้งหมด ประตูดูดนะครับ ใช้ได้ทั้ง สี่ บาน ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้ได้หมดนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าออปชันที่ให้มาเนี่ยแน่นจริงๆครับเนี่ยครับ เบาะด้านหลังนะครับ ปรับได้ มีแอร์หลังมาให้นะครับ มีที่วางโต๊ะกินข้าวด้านหลัง ฝั่งหลังซ้ายนะครับ มาให้ด้วยนะครับ คันนี้โช้คเปลี่ยนจากถุงลมเป็นโช้คธรรมดาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นโช้คตรงรุ่นเลยนะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาประมาณ แปดหมื่น บาท
ราคานะครับผมเปิดไปที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ รถสวยแน่นอนครับคันนี้